สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Harvest Moon Back to Nature วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศแจ่มใสนะครับ พรุ่งนี้ก็แจ่มใส รู้สึกว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกของฤดูกาล ใหม่ ก็คือฤดูกาลที่สองนะครับ หรือหน้าร้อนนั่นเอง เป็นเทศกาลว่ายน้ำด้วยนะครับ พรุ่งนี้นะ โอเค เรามาเริ่ม งานสวนกันเลยดีกว่า ขัดม้าไปนะครับ โอเค ไก่เราโตเต็มวัยหมดแล้วนะครับ เราไปเริ่มจากการเก็บของ อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ได้ไง สับมันซะ ขอดูปลาหน่อยว่าตัวใหญ่ยัง โอ้ยังไม่ใหญ่นะครับ น่าจะเป็นขนาดกลางอยู่ ไข่มันหายไปไหนหนึ่งอันเนาะ แต่สำหรับผมนะผมเดามัน อ๋อ นี่มัน มัน มันกบไข่ของมัน แล้วดูหน้าผมน่าจะเอาไก่ออกจากเล้านะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องให้อาหาร เพราะผมคิดว่ามันน่าจะ ฝน ฝนน่าจะไม่ ไม่ค่อยตก เก็บของกันนะครับ อ่า สวัสดีครับ ให้ให้ไปนะ รู้สึกเมื่อวานเรา ผมไม่ได้ไปหาคาริน เอ๊ะ หรือไปหาเนาะ ไม่ได้ไปนี่ ใช่ครับ เพราะวันคารินจะอยู่ที่โรงแรมนะครับ ลืมไป แต่ จัดสวนกับ เก็บของ ของป่านะ แต่ไม่เป็นไรแค่วันเดียว วันนี้เราก็ไปเหมือนเหมือนเดิม นี่ครับช่างก๊อตมาทำพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะพรุ่งนี้ ลืมเอาไข่ไปต้มนะครับ โอเคเอาไปต้มเลยแล้วกัน จริงเอาให้รันเอาให้แอนอะไรแอนก็ชอบไข่ต้มครับ เราให้ไปเราไม่งกอยู่แล้ว มาฟัน ต่อไม้กันต่อ ฤดูกาลหน้าตอนเริ่มแรกๆก็จะยุ่งนะดูนะคงไม่มีเวลาฟันต่อไม้แน่ๆ แต่ก็จะมีคนแคะนะครับที่มาช่วยเราได้เยอะเลยทีเดียว อ่าเหนือซะแล้ว โอเคครับ มีเก้าสิบสี่อันแล้วนะ ตัดวันละนิดวันละหน่อย น่าจะใช้เยอะอยู่นะครับสร้างบ้าน ต่อเติมบ้านอันแรกเสร็จก็น่าจะเป็น ต่อเติมคอกวัวนะครับแล้วก็บ้านที่สอง ไข่ไปส่งเหมือนเดิมนะครับ ใช่แล้วเอามาสิ โอเค มี เจ็ดพันสามร้อย แล้วนะครับ เฮลโล เอาเป็นตำรวจหรือบุรุษไปรษณีย์ไม่รู้นะคล้ายบุรุษไปรษณีย์มากเลย โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ภารกิจก็น่าจะไปตก ปลา หรือไม่ก็ขายปลาดู ที่จริงปลาเนี่ยเราไปตกหน้าหนาวก็ได้นะ เพราะว่าหน้าอย่างนี้เรา หน้าหนาวมันไม่มีอะไรทำอะครับ ง่ายๆเลย โอเค ลองขายปลาดูสักหน่อยนะ อ๋อ ตัวมันก็ไม่เท่ากันนะครับ บางตัวมันก็ใหญ่ บางตัวมันก็เล็กนะครับ อ่ะ เอาออกมาก่อน เพราะมันจะตัวเล็กอยู่นะครับ เอาตัวใหญ่ไปขายดู นี่ครับเขาบอกปลาขนาดกลางครับ สามารถกินหรือสามารถขายได้ เราสามารถใส่ไปใน ที่อ่างปลาได้ด้วย ใส่ขายไป โอเค ดูซิว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่ เจ็ดพันเก้านะครับ ขึ้นมาหลายตังค์อยู่ หลายตังค์อยู่แหละ โอเคเอา ทำอะไรดีเอ่ย กั้นรั้วดู ถ้าจะกันหมาป่าเนี่ยต้องกันสองชั้นนะครับ สองชั้นก็จะเป็นแบบ แบบนี้นะครับ หญ้านี้ต้องตัดออกนะครับ ผมตัดออกเลยดีกว่า เพราะว่าวางแผนไว้ว่าจะเอา จะเอาอะไรเอ่ย เอา เอาไก่กับ กับพวกวัวหรือแกะนะครับออกมา แต่พูดถึงไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับ มันไม่ได้อะไรอยู่แล้ว อยู่ข้างในมันไม่เสียเวลาด้วยเวลาเรารีดนมหรือเราทำอะไร แต่มันก็จะประหยัดตังค์ได้ส่วนหนึ่งถ้าเอาออกมาข้างนอก แต่ผมว่ามันได้ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับ โอเคครับ ขอไปขุด เพิ่มสักหน่อย ขุดแปลงผัก อันนี้ก็น่าจะได้สับปะรดแปดอันนะครับ แปดแปลง เออทุบผิด นี่เราต้องเป็นแบบนี้ ก็ได้หลายแปลงนะครับ จริงต้องมา พัฒนาค้อนนะครับ มาขุดไอ้ตรงนี้ออก หินหินโสโครกนะครับ เพราะมันขุดยาก ไม่ใช่ขุดนะครับ ทุบ มันต้องพัฒนาไป อีกขั้นหนึ่งอ่ะ ของผมพัฒนามาขั้นแรกมันทุบได้แค่หินแบบก้อนใหญ่ปกติ เดี๋ยวรอฤดูกาลหน้า เพราะจริงๆผักเราก็ไม่ได้ปลูกอะไรเยอะขนาดนั้น คือเก็บผักนี่ก็เสียเวลานานเหมือนกัน โอเคครับ น่าจะพอแล้วแหละ โอเค ดูสามารถดูอย่างนี้ได้นะครับ นี่เลย อ้าว กดผิด มันสามารถปลูกผักได้ เท่าไหร่เอ่ย สิบสองแปลง เฮ้ย กดผิด จริงไล่แปลงก็กว้างนะครับ แต่จะไปปลูกให้หมดเลยนี่ก็ไม่ไหวแล้วโอเคครับ สิบสองนี่ครับ มันต้องได้สิบสองนะ ใช่ สิบสองแปลงผัก สับปะรด แปดแปลง แล้วที่เหลือก็เป็นผักชนิดอื่นนะ มาดูชนิดของผักหน่อยนะครับ นี่นะครับ มาดูกันหน้าน่าจะมีข้าวโพดนะครับ ใช่หรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ น่าจะมีฟักทอง สับปะรด แล้วก็หัวหอม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ จำไม่ค่อยได้ โอเค ในหน้าเราก็น่าจะจ้างคนแคะให้มาช่วยได้นะโอเคครับ เราไปนอนกันดีกว่า หมาไปไหนเอ่ย อ๋อ มันติดนะครับ ไปเลยโอเค สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่จบใน ใน เอ่อ ในฤดูกาลแรกนะครับ คลิปหน้าก็เป็นฤดูร้อน แล้วมาเจอกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ